จริงๆ หมอรู้หมอเรียนมานะ อ้าว เข้า super mega แบบไม่ต้องรอช้าทุกคนได้มา 412 สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้กลับมาอยู่ในช่องของ Slot Galaxy อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากับเกมที่มีชื่อว่าขุมทรัพย์แห่ง AZTEC ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเกมของค่าย PG นะคะ เกมนี้ก็คือมีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็นางก็ไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะ เดี๋ยวมารอดูวันนี้ว่านางจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวดูรายละเอียดคร่าวๆของเกมนี้ก่อนค่ะทุกคน ก็คือเป็นเกมที่สามารถซื้อ free spin ได้นะคะ แล้วมี bet ต่ำสุดที่ 1 บาทเท่านั้น คือมันโคตรปังอ่ะ ปังตรงนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวเราขอเล่น bet ต่ำๆให้ดูก่อนก็คือ 5 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วขอกดเป็น auto play แล้วกันเนาะ กด auto play กี่ครั้งดี ขอสัก 30 ครั้งแล้วกันอะไปรอลุ้นกัน ตอนนี้เราจะยังไม่ซื้อ free game นะคะ หรือซื้อ free spin เนาะ เพราะว่าเราจะขอเล่นให้ดูก่อน เพราะได้ยินมาว่าแอบกระซิบกระซาบ คือนางสามารถแตกหนักได้แบบไม่ต้องซื้อ free spin อันนี้จะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ ก็ต้องไปดูกันก่อนเนาะ เอาแต่ถ้าวายมาเชื่อมสวยๆแบบนี้ก็ เอ้ย เข้ารางวัลก้อนโตแล้วอะเผลอแป๊บเดียวเข้ารางวัลก้อนโตแล้วค่ะทุกคนกด auto ไปแค่1ครั้งเท่านั้นนะ โอ้โหเข้า mega อย่างง่ายดายไป super mega ได้เลยนะ แบบเนี้ย จริงๆ หมอรู้หมอเรียนมานะ อ้าว เข้า super mega แบบไม่ต้องรอช้าทุกคนได้มา 412 บาทกับการหมุน auto ไปแค่1ครั้งถ้วนเท่านั้นจ้า โอ้ยอลังการงานสร้างไม่ไหวเด้อ ปังที่สุด อ่ะ ลุ้นให้แตกต่อไป scatter ต้องหล่น 4 ตัวนะคะ เกมนี้ถึงจะเข้า free game เนาะ มาลุ้นให้หล่น 4 ตัวกันได้เลย หรือว่าลุ้นให้วายเชื่อมแบบปังๆก็กำไรได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะขอกดให้ดูก่อน แต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจนะทุกคน แตกดอกแรกก็ใช่ว่าดอกต่อไปจะแตกเนาะ ก็ต้องลุ้นกันไปก่อน ดูกันยาวๆนะคะ เผื่อบางทีก็อาจจะเกลือได้ เดี๋ยวขอกดเป็นเทอร์โบนะ มันจะได้แบบรวดเร็วทันใจนะคะทุกคน ยังเงียบอยู่นะ ก็คือแตกแค่ดอกแรกไปเลย โอ้ย เงียบมาก ยังไงดีแม่ ขอจุกๆอีกสักดอกไป จะได้ไม่เสียชื่อเนาะ เป็น ก็คือแตกทีละบาท แต่ bet หนู 5 บาท งั้นขอซื้อ feature กันไปเลย เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ขอเพิ่ม bet แล้วกัน และซื้อ feature เอ้ย เอาสัก เพิ่ม bet เป็น 10 บาทนะคะ แล้วก็ซื้อ free spin นะคะ เอาไปลุ้นกันว่า 10 การหมุนฟรีของเรา และตัวคูณจะเพิ่มคูณทีละ 2 จะได้กำไรจุกขนาดไหน ปั่นเองก็แตกนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีเปอร์เซ็นต์แตกยากไปหน่อยเนาะ ก็ขอซื้อ free game ให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าซื้อ free game กับกดเอง อันไหนจะแตกหนักกว่ากัน แต่ตอนนี้เข้า super mega ไป 918 บาทแล้ว ปังอยู่นะ ขอกดต่อนี่เพิ่ง1ครั้งเองนะทุกคน ตัวคูณจะคูณ2ไปเรื่อยๆตามจำนวนที่เราแตกนะคะโอ้โหแต่ว่าก็อย่างว่าแหละเนาะถ้าเข้า free game แล้วยังไงก็คือปังอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราก็จะขอมาเปรียบเทียบให้ดูแบบ2อย่างเนาะว่ากดเองไม่ได้เราก็สามารถที่จะซื้อ free spin ได้นะคะถ้าสำหรับเกมที่ซื้อ free spin ได้นะคะโอ้โหดอกนี้เงินรางวัล super mega 1,440 บาททุกคนแถมเหลือหมุนฟรีอีกเยอะมาก โอ้โหปังอยู่นะ ถ้างั้นสำหรับเกมนี้แนะนำให้ซื้อ free spin ดีกว่านะทุกคนแต่ว่าเริ่มซื้อที่ bet ต่ำๆก่อนนะคะเพราะว่าทุนเราก็ ใครที่พกทุนมาน้อยก็ซื้อ bet ต่ำก่อนเอ้ยลุ้นยังไงจะได้หมุนฟรีต่อไหมขออีกตัวเดียวขออีกตัวเดียวเฮ้ยขออีกตัวเดียวค่ะทุกคนลุ้นช่วยหน่อยเร็วเอ้ยขออีกตัวเดียวเฮ้ยไม่เข้าเลยแฮะเอา มาไหมมาไหมไม่มาแฮะโอ้ยแต่ก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะแล้วแถมคูณหนักมากคูณ18ไปแล้วตอนนี้โอ้โห ส่วนใครที่อยากได้เทคนิคอยากได้สูตรตัวสแกนไปใช้ฟรีๆนะคะก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะมันปังอยู่นะเกมนี้แต่ว่าเป็นการปังแบบที่ต้องซื้อ free spin นะคะ ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่จริงๆอ้าวได้เงินรางวัลรวมไปเท่าไหร่ เท่าไหร่จ้ะทุกคนโอ้โห 2,700 กำไรแบบจุกแล้วนะก็ปังอยู่นะโอ้โหงั้นวันนี้เราขอเล่นให้ดูแค่นี้ก่อนนะทุกคนเล่นให้ดูเปรียบเทียบให้ดูว่าแบบกดเองกับแบบที่ซื้อ free spin อันไหนที่แบบมันกำไรหนักกว่ากันนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่สนใจเทคนิคสูตรตัวสแกนก็คอมเมนต์ด้านล่างหรือว่ากดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย